ชื่อนางแดงมีแย้ม อายุเจ็ดสิบแปดปวดเข่าตั้งสองข้างมากกว่าสิบปีแล้ว
เจ็ดสิบแปด ปี แม่ปวดเข่ามามากกว่าสิบปีก็รักษาตามอาการไปเรื่อยๆค่ะทานยาแล้วก็ฉีดยาก็ทุเลาลงอันนี้หมอก็แนะนำให้ผ่าตัดแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจสุดท้ายก็ปวดหนักขึ้นเดินลุกเดินลำบากมากต้องพยุงค่ะเพราะว่าแม่ขาโก่งมากแล้วก็ต้องนั่งวีลแชร์เดินภายในบ้านก็ต้องใช้ไม้ค้ำยัน walker ช่วยนั่งขัดสมาธิแล้วก็พับเพียบไม่ได้มีคุณหมอแนะนำให้มาหาอาจารย์ณัฐพลมาทำการผ่าตัดค่ะผ่าเข่าสองข้างพร้อมกันเลยทีเดียวหลังออกจากห้องผ่าตัดก็คือไม่มีอาการเจ็บเลยแม่บอกอย่างนั้นหลังผ่าตัดมาจากขาโก่งก็คือขาตรงเลยเหมือนได้ขาใหม่เหมือนตอนสาวๆเลยก็คือเดินตรงขึ้นเดินได้เยอะขึ้นไม่ต้องใช้อุปกรณ์พยุงแล้วขัดสมาธินั่งพับเพียบได้ค่ะขึ้นบันไดได้คือเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยคือของแม่หนูเนี่ยมาผ่าตอนที่แบบเป็นเยอะมากแล้วซึ่งโชคดีที่อาจารย์แบบผ่าได้ก็เลยอยากจะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มมีอาการให้มาตรวจเช็คอยากขอบคุณอาจารย์ณัฐพลที่ทำให้แม่ได้เหมือนมีชีวิตใหม่เลยได้ขาใหม่กลับมาเลยค่ะตอนนี้คุณแม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นในการช่วยเหลือเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์